ไม่นิ่งนอนใจ แอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน แถลงประเด็นร้อนจ่อเลื่อนชำระหนี้เงินกู้หลัก 600 กว่าล้าน สืบเนื่องจากเศรษฐกิจไทยที่ถดถอย ประเด็นร้อนติดเทรนด์หลังจากที่มีรายงานว่าแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ได้ทำหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องการชำระหนี้บางส่วนของหุ้นกู้ของบริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน ครั้งที่เศษ2ส่วน 2563 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2566 และกำหนดวันจัดประชุมผู้ถือหุ้นกู้ JKN 239A ซึ่งถึงวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ ในวันที่ 1 กันยายน 2566 จำนวนเงินต้นและดอกเบี้ยทั้งสิ้น 609,981,369 บาท 86 สตางค์ เนื้อความในหนังสือระบุว่ากรณีหุ้นกู้รุ่น JKN 239A เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจโลก และเศรษฐกิจไทยที่ถดถอยและความอ่อนไหวของตลาดพันธบัตรในปีนี้ทำให้บริษัทต้องขอชำระคืนหุ้นและดอกเบี้ยรวมได้เพียงแค่ 156 ล้าน 6 แสนบาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือ 443 ล้าน 4 แสนบาทบริษัทจะขอมติผู้ถือหุ้นกู้โดยการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้เพื่อขอเลื่อนกำหนดชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยโดยเร็วที่สุดทางบริษัทมีเจตนาและมีความจริงใจที่จะชำระคืนหุ้นกู้และดอกเบี้ยเต็มจำนวนให้ผู้ถือหุ้นกู้ทุกรายและเชื่อมั่นว่าธุรกิจของบริษัทในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้มีผลประกอบการที่เติบโตผลกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นและจะยังเติบโตไปในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งบริษัทจะรับรู้รายได้ค่าลิขสิทธิ์การจัดประกวด Miss Universe ประมาณ 400 ล้านบาทและรายได้จากการจำหน่ายคอนเทนต์ที่ยังเติบโตได้ดีสภาพคล่องดีขึ้นอย่างมีนัยและจะสามารถชำระคืนหุ้นกู้ได้ภายในปีนี้ล่าสุดได้ประกาศเตรียมชี้แจงทุกประเด็นลีฟแถลงสดเคลียร์ชัด JKN ชี้แจงประเด็นการชำระหุ้นกู้รุ่น JKN 239A โดยคุณแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัด มหาชน วันนี้ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาทางช่อง JKN 18 JKN CNBC JKN Dramax และช่องทางออนไลน์